หลวงปู่บุญมาหรือหลวงปู่เจกตปุญโญวัดป่าวิเวกธรรมบ้านสงเปลือยตำบลธัญญาอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงปู่บุญมาได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์สายอจินไตยหรือสายเหนือโลกแห่งเมืองน้ำดำ ในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายต่างนิยมเรียกท่านว่าหลวงปู่เจเนื่องจากองค์ท่านนั้นถือในวัดปฏิบัติเรื่องการขบฉันอาหารแต่เฉพาะพืชผักผลไม้ธัญพืชธัญผล ในบางวันในการขบฉันอาหารของท่านในหลายๆคราวท่านฉันเพียงแต่ข้าวกับกล้วยน้ำว้าไม่ขบฉันอาหารที่ปรุงแต่งขึ้นจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดเพื่อไม่ให้เป็นการเบียดเบียนชีวิตสัตว์มาเป็นเวลาเนิ่นนานถึง30กว่าปีหลวงปู่บุญมาหรือหลวงปู่เจกตปุญโญพระเกจิคณาจารย์สายเลือดอีสานแดนดินถิ่นฐานวงวานหน่อเนื้อเชื้อพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าที่ควบรวมไว้ในพระสมถสมาธิกับพระวิปัสสนากรรมฐานที่ต้องทำความเข้าใจกันถึงสายภูมิจิตสายภูมิธรรมที่เป็นสายพระป่าอรัญญวาสีหลวงปู่เจกตปุญโญท่านยังได้ฝึกฝนอบรมเพิ่มเติมในสายภูมิจิตภูมิธรรมที่เป็นสายเปิดโลกตัดกรรมให้เห็นบาปเห็นกรรมที่ก่อในสายของหลวงพ่อคงจัตตมโลวัดเขาสมโพธิตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี หลวงปู่เจกตปุญโญหรือหลวงปู่บุญมากตปุญโญประธานสงฆ์วัดป่าวิเวกธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์พระเถระที่มีวัดปฏิบัติดีเสมอต้นเสมอปลายนอกจากนี้ยังเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมที่เข้มขลังได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนสืบสายธรรมมาจากหลวงพ่อคงจตมโลวัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรีสิ่งที่น่าสนใจในองค์หลวงปู่เจเนื่องด้วยหลวงปู่ท่านมีเอกลักษณ์ประจำตัวในการเสกพระเสกวัตถุมงคลที่แตกต่างจากครูบาอาจารย์รูปอื่นๆซึ่งท่านทำเองนั่นก็คือท่านจะยืนปลุกเสกวัตถุมงคลจนเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของท่านหากเสกพระในตอนกลางวันท่านจะยืนเพ่งดวงอาทิตย์หากท่านจะเสกตอนกลางคืนท่านจะยืนเพ่งดวงจันทร์บางทีเพ่งเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงในบางคราวนั้นเพ่งตลอดวันและตลอดคืนจนผู้คนให้สมญานามท่านว่าหลวงปู่ฤาษีตาไฟ หลวงปู่เจเป็นพระที่มีความเพียรเป็นเลิศคือหลวงปู่ท่านจะชอบแกะพระไม้เพื่อทำสมาธิตลอดวันส่วนในวันศีลวันพระท่านจะไม่ยอมนอนหลังแตะพื้นเด็ดขาดและเนื่องด้วยหลวงปู่เจท่านฉันอาหารเฉพาะข้าวเปล่าฉันผักฉันผลไม้และธัญญาหารทุกชนิดไม่ฉันเนื้อสัตว์ทุกประเภทเด็ดขาดไม่ชอบการเบียดเบียนท่านมีเมตตาเป็นเลิศไม่ยินดียินร้ายต่อสิ่งใดๆหลวงปู่เจนามเดิมชื่อบุญมาแก้วปัญญาเกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2483 ที่บ้านพยอม ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด บิดานั้นชื่อนายมี แก้วปัญญา มารดาชื่อนางลี แก้วปัญญา อุปนิสัยฉันอาหารเจ ไม่ชอบการเบียดเบียน มีเมตตาเป็นเลิศ ท่านมีความรู้ด้านหมอยาสมุนไพร เริ่มชีวิตเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครั้งที่หนึ่งท่านได้บวชตั้งแต่เป็นสามเณรจนได้อุปสมบทเป็นพระที่บ้านพยอม ตำบลดินดำ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนบาลี เรียนหนังสือธรรม จากท่านเจ้าอาวาสจนแตกฉาน ท่านเล่าว่าท่านเองนั้นเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง และเป็นคนว่านอนสอนง่าย ท่านเจ้าอาวาสที่เป็นพระอาจารย์ของท่านยกย่องและชื่นชมอยู่เสมอแต่ด้วยพื้นที่อีสานสมัยก่อนลำบากยากจน บิดามารดาของท่านจึงได้ขอร้องให้ท่านสึกออกมาครองเพศฆราวาสจะได้เป็นกำลังหลักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ท่านเองเลยจำใจต้องลาสิกขาออกมาครองเพศฆราวาสเลี้ยงดูพ่อแม่ ตอนเป็นฆราวาสนั้นท่านจะชอบนุ่งผ้าขาว ถือศีล กินแต่อาหารเจตั้งแต่หาเลี้ยงครอบครัว และดำรงชีพด้วยความซื่อสัตย์จนชาวบ้านเรียกว่ายาพ่อทำเจ ชีวิตการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในครั้งที่สองเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง ท่านสละทุกอย่างทางโลกเข้าอุปสมบทณวัดอรุณรังสี ตำบลลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ในวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2533 เวลา 9:30 น.โดยมีพระครูอรุณวิริยกิจ หลวงพ่อสายตาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เที่ยง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ประสิทธิ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และได้เรียนกรรมฐานเบื้องต้น กับพระครูอรุณวิริยกิจ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์อยู่นานเป็นเวลา 5 ปี แล้วก็ได้กราบลาพระอุปัชฌาย์เพื่อไปศึกษาเพิ่มเติมที่สำนักกรรมฐานเปิดโลก หลวงพ่อคง จตมโล พระอรหันต์ร่างทอง วัดเขาสมโพธิจังหวัดลพบุรี หลังจากนั้นท่านก็ได้ปลีกวิเวกไปตามป่าเขาลำเนาไพรจากทางภาคอีสานไปถึงภาคใต้ลงไปที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรและฝึกกรรมฐานแล้วจำพรรษาอยู่ภายในถ้ำที่นั่นเป็นระยะเวลาหลายพรรษาก่อนเดินทางขึ้นมาทางภาคอีสานแถวจังหวัดอุดรหนองคายลงไปถึงอำเภอน้ำโสมก็ได้ไปอยู่ร่วมกับพระอาจารย์สำราญซึ่งก็เป็นกัลยาณมิตรในทางธรรมเพื่อที่จะสอดส่องดูแลซึ่งกันและกันในการปฏิบัติบางช่วงก็ได้แวะลงไปที่จังหวัดโคราชไปสนทนาธรรมแก้กรรมฐานกับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอยู่เสมอๆหลวงพ่อคูณท่านได้กล่าวกับหลวงปู่เจว่าอย่าไปไหนเลยอยู่ด้วยกันที่บ้านไร่นี่แหละหลวงปู่เจท่านก็ตอบกลับหลวงพ่อคูณว่าก็ผมชอบเที่ยววิเวกขอเที่ยววิเวกก่อนหากมีอะไรติดขัดในกรรมฐานหรือวิชาต่างๆจะแวะเวียนมาขอคำปรึกษาเรื่อยๆและได้แวะไปหาท่านพระอาจารย์ทองชินะวังโส วัดป่าหิมพานต์มีวันหนึ่งหลวงปู่เจท่านได้นั่งกรรมฐานอยู่ท่านได้นิมิตเห็นถ้ำพญานาคท่านจึงออกเดินทางฝึกกรรมฐานไปเรื่อยๆเพื่อจะออกค้นหาถ้ำที่เกิดในนิมิตในที่สุดท่านก็ไปเจออยู่ที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเลยจำพรรษาอยู่ที่นั่น 2-3 พรรษาและที่ถ้ำพญานาคนี้เป็นที่ที่หลวงปู่เจจะสร้างบารมีเพื่อที่จะทำให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาและอีกหนึ่งวัดคือหลวงปู่ได้สร้างสำนักสงฆ์ป่าบ้านบึงโดนตำบลแสนชาติอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดและปัจจุบันนี้หลวงปู่เจท่านได้รับนิมนต์จากท่านเจ้าอธิการยุทธจันทสาโรเจ้าวาดวัดป่าวิเวกธรรมให้มาเป็นประธานสงฆ์วัดป่าวิเวกธรรมด้วยเหตุที่ว่าองค์หลวงปู่เจท่านเป็นหนึ่งในผู้ที่มาบุกเบิกล้างป่าช้าและสร้างวัดป่าวิเวกธรรมแห่งนี้รวมไปถึงหลวงปู่ก็ชราภาพมากตามอายุสังขารจึงให้หลวงปู่มาจำพรรษาที่นี่เพราะวัดป่าวิเวกธรรมเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมมีลูกพระเณรที่คอยดูแลหลวงปู่และหลวงปู่จะได้ไปไหนมาไหนสะดวกสบายขึ้นแต่องค์หลวงปู่เองท่านก็แวะเวียนไปเยี่ยมวัดต่างๆที่ท่านได้สร้างมาอยู่บ่อยครั้งหลวงปู่บุญมากตปุญโญหรือหลวงปู่เจท่านเป็นพระกรรมฐานผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมักน้อยพูดน้อยชอบความวิเวกสันโดษมีเมตตาเป็นเลิศไม่ชอบการเบียดเบียนปฏิบัติตามรอยแห่งองค์พระศาสดาเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง เราขอสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับเหรียญมีประวัติกับเหรียญ กิเลนมหาลาภหลวงปู่เจกตปุญโญวัดป่าวิเวกธรรมนะอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะ 2563 ปลุกเสกในใบ เขาเรียกว่าอะไรประชาสัมพันธ์นะ ก็ปลุกเสกกันประมาณวันที่20นะ29 มิถุนายนปี 63 นะเห็นรายนามพระเกจิคณาจารย์ก็เยอะแยะนะฮะแต่ว่าพยายามไปหารูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอในการปลุกเสก รุ่นนี้แบบเต็มๆนี่ก็ไม่พบนะฮะ จริงเขาลงไว้แหละแต่ผมหาไม่เจอเองนะฮะ ไปเจอภาพหลังสุดก็มีหลวงปู่ปันสัมปันนธรรมโมนะเป็นวาระที่7ที่8เนี่ยแหละแล้วก็หลังสุดก็เป็นหลวงปู่ทอง ปภากโรหรือเปล่านะหลวงปู่ทองวัดบ้านคูบนะ ที่จังหวัดศรีสะเกษท่านอายุ100 กว่าปี110 14 15 ปีแล้วก็มรณภาพไป เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะกับเหรียญ กิเลนมหาลาภรูปทรงคล้ายๆกับเหรียญ มังกรคู่นะหลวงปู่เอียวัดบ้านด่านนะ แล้วก็เอาเป็นกิเลนมาคู่กันนะฮะ สมทบทุนร่วมสร้างอุโบสถ วัดป่าวิเวกธรรมนะ จังหวัดกาฬสินธุ์ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณยืนบนพญาราหู เนื้อทองแดงอย่างเงี้ย 1,186 เหรียญในการจัดสร้างนะครับ มีโค้ดสาระโค้ดโบสถ์นะเป็นรูปโบสถ์นะเนี่ย นี่แล้วก็มีลอลิงข้างในก็น่าจะหมายถึงกิเลนนะกิเลนอะไรประมาณนี้ นี่ กิเลนมหาราบนะครับ นี่ ความสวยงามก็ เป็นงานดีฮะงานทีมช่างโรงงานเนี่ยนะ งานแกะได้ ประทับใจนะ รายละเอียดอย่างนี้นะถึงว่าราคา ไม่ได้พุ่งแบบโอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรเงี้ยแต่ว่าเก็บในด้านพุทธคุณพุทธศิลป์แล้วนี่ก็นะคนละเหรียญสองเหรียญนี่ก็ผมว่า ก็โอเคนะโอเคนะ ดูท้าวเวสสุวรรณหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ รายละเอียดขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะข้างบนเขียนว่ามหาลาภนะ นี่หัวใจ นะหัวใจ ท้าวเวสสุวรรณ และนี่ก็เป็นโค้ด เป็นแบบศาลานะแต่ว่าเจตนาในการสร้างโบสถ์นะครับมีหมายเลขนะหมายเลขตอกไว้ชัดเจนนะ แล้วก็องค์พญาราหู ทั้งหน้าและหลังเลยนะมีภาษาจีนนะภาษาจีนอย่างเงี้ยนะ นี่ด้วย นะ พญาราหู แล้วก็กิเรนนะกิเรน นะทำสวยนะรุ่นนี้ สวยดี น่าเก็บนะน่าเก็บน่าใช้นะฮะ หลวงปู่เจกตะปุญโญนะครับ เหรียญมีประวัตินี่ สวยมากนะฮะ นี่ ไม่มีคำอธิบายอะไรมากนะให้ภาพเล่าเรื่องไปแล้วกันนะ ภาพเล่าเรื่องไปแล้วกันนะนี่ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของงานของเหรียญนี่ก็บ่งชี้ถึงความ เก๊แท้ได้เลยนะว่า เหรียญเขาสร้างมาเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ สวยงามนะ ปี 2563 นะ ก็กับเหรียญ กิเลนมหาลาภนะ ขอบคุณทุกท่านครับที่สนใจกันเข้ามารับชมนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ